สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหัวพ่นยานะคะ เป็นสินค้ามาใหม่นะคะ สามารถใส่ได้ทั้งเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่และเครื่องยนต์พ่นยานะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องยนต์เลยนะคะ ก็จะเป็นก้านที่ใช้สำหรับเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวของก้านพ่นยาแบตเตอรี่นะคะ ค่ะ สามารถหมุนใส่ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็สามารถยืดได้นะคะ ยืดได้เลย แล้วแต่การใช้งานเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะกับแบตเตอรี่ เราจะมาดูสามารถปรับระดับก็คือปรับแบบฟุ้งตรงหรือว่ากระจาย โดยปรับที่หัวอย่างนี้นะคะ หมุนได้เลยอย่างนี้ การของเครื่องยนต์พ่นยานะคะ เราจะมาดูกัน มี2แบบก็คือหัวตรงกับหัวงอ เดี๋ยวเราจะมาลองเห็นได้ว่ามันใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่านี่ขนาดเล็กกว่า ให้หมุนบริเวณนี้นะคะ หมุนง่ายค่ะ หมุนเลย นี่นะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ดีๆ อย่าให้หายนะคะ แล้วก็หมุนอันนี้ออกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หมุนอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถหมุนไปด้วยกันได้เลยนะคะ แค่หมุนค่ะ หมุนให้แน่นนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์จะพิเศษกว่าตรงที่ตรงนี้มันสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับตรงที่ด้ามจับได้เลย ว่าต้องการแบบพุ่งหรือกระจายนะคะ หมุนได้เลย ซึ่งจะต่างจากตัวแบตเตอรี่นะคะ ที่จะต้องปรับตรงที่ปลายหัว ก็คือต้องหมุนที่ตรงปลายหัว แต่ว่าอันนี้สามารถปรับที่มือจับด้ามจับได้เลย โอเคค่ะ
ได้เหมือนกันไหมอ๋อ อันนี้ใช้แบบหมุนปลายด้าม
หน้าปืนเลย
โอเค ปิดค่ะ กำมือเป็นอย่างนี้ ถ้าให้บานนะคะ
ใช่
คลายออก ในกำค่ะกำโอเคค่ะ อันนี้ก็มอเตอร์นะคะ